กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่แม่ทัพเช่นเคยครับอยู่แม่ทัพอีกแล้วนะครับกับในเกม Free Fire ครับทุกคนนะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับ top up ครับผมนี่แฟชั่นรับลมทะเลทุกคนก็เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะรับกางเกงนะครับของเป็นของน่าจะของผู้หญิงนะทุกคนนะเป็นกางเกงนะครับ เป็นแบบชายหาดนะครับรูปคลื่นนะทะเลอะไรอย่างงี้นะครับเติมเอ่อเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็รับเสื้อไปครับผมก็ทีเดียวครับผมเติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้ทั้งเสื้อและกางเกงเลยนะทุกคนนะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ top up ดีนะก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานี้เท่านั้นนะครับโอเคครับผมถัดไปครับทำมาที่นี่เลยทุกคนแก๊งลูกสาวมาเฟียบวกหูแมวชมพูโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนะเป็นยังไงเอาเป็นกล่องครับผมกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบลูกสาวมาเฟียนะทุกคนก็แลดู ได้เลยนะที่เลยนะทุกคนนี่มีหูแมวชมพูด้วยนะผมว่าผู้หญิงนี่หลายๆคนนี่น่าจะชอบนะครับนี่เป็นหูแมวชมพูนะครับแล้วก็เป็นชุดนะครับ แล้วถ้าใครได้โทเค็นเนี่ยเอาโทเค็นไปแลกได้นะทุกคนนะเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอลองเปิดหน่อยแล้วกันนะครับ มาครับผมจะได้ไหมเอ่ย อ่ะเยอะๆเลยลดเป็นหนึ่งร้อยคุ้มปะคุ้มปะ ใช้ห้าร้อยเพชรลดเป็นหนึ่งร้อยโอเคครับผมมายี่สิบกล่องครับผมมันต้องได้ทุกคนมันต้องมีเปิดแล้ว เฮ้ยเป็นไงได้ชุดแล้วทุกคนแล้วก็โทเค็นเนี่ยถ้าเราได้โทเค็นเนี่ยเราจะเอาไปแลกได้นะครับโอเคครับได้ชุดแล้วครับชุดของผู้หญิงนะครับ ต่อเลยเอ้ยได้ได้อะไรอีกอ่ะ โอ้โหได้อันนี้นะน่าจะเป็นกล่องนะครับใช่ไหม รางวัลหายากนะครับไม่รู้ว่ายากจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราลองใช้เลยแล้วกันนะครับวันนี้นะโอเคได้โทเค็นอีกแล้วทุกคนโทเค็นใหม่อีกแล้วครับ โอเคครับผมผมได้โทเค็นเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ อ๋อนี่หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับก็แลกชุดผู้หญิงได้เลยนะครับผมมีแค่เอ่อสามสิบโทเค็นนะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ได้ชุดไปแล้วนะครับนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากได้ชุดผู้หญิงนะครับหรืออยากได้หูกระต่ายไอหูแมวนี้นะครับใครอยากได้หูแมวก็ลองมาสุ่มดูครับผม นะ ถัดมาที่นี่เลยทุกคนร้านค้าเห็นไหมนี่ร้านค้าใหม่ลองก่อนจ่ายทีหลังโอเคเพียงเก้าทีการันตีไอเทมโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ เก้าทีการันตีไอเทมอ๋อมีเก้าชิ้นนะทุกคนนะครับก็ถ้าหมุนหมุนฟรีรอบแรกทุกคน หมุนฟรีรอบแรกนะแต่ว่าหมุนไปเก้าครั้งเนี่ยก็ได้ไอเทมแน่นอนเหมือนกับหมุนแปดครั้งแหละทุกคนนะก็เหมือนกับหมุนแปดครั้งครั้งแหละโอเคครับผมหมุนฟรีครับหนึ่งรอบครับผม ได้อะไรเอ่ย เอ้ยโหได้อันนี้ แล้วก็อะไรไม่รับหมุน ไม่รับรางวัลบวกหมุนต่อก็รับอีกเก้าเพชรโอเคครับผมไม่รับรางวัลครับแล้วก็หมุนต่อเลยครับทุกคน ยังไงครับผม ยังไงครับผม ได้ผ้าปิดปากด้วย แต่ถ้ารับรางวัลด้วยแล้วหมุนต่อด้วยอ่ะ เราก็ต้องใช้เอ่อสามเก้าเพชรนะครับ โอเคครับ เราจะเอ่อไม่รับแล้วกันนะครับ แล้วก็หมุนต่อเลยทุกคน อันนี้เราจะแบบไปเอาชุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่รับแล้วหมุนต่อครับทุกคน ยังไงเอ่ย ไม่ออกอีกแล้วทุกคน โอเคครับ ถ้าเราก็จะลดไปได้หลายร้อยเพชรเลยนะ ถ้าเราไม่รับนะครับ ไม่มาเลยทุกคนเก้าเอ่อเก้าทีการันตีแน่นอนครับผม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาขนาดนี้แล้ว เราจะไม่เอาเลยทุกคน เราจะเอาแต่ชุดอย่างเดียวครับ ชุดอย่างเดียวเท่านั้นครับผม ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว นั่นไง ผมว่าแล้วครับ เหมาตู้ครับ ไอชุดผู้หญิง ไอชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะครับ แต่ถ้าเราหมุนต่อก็ชุดผู้ชายก็คือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอารางวัลของชุดผู้หญิงนี้ เราก็จะต้องใช้ ห้าเก้าเก้า เพชรครับทุกคน โอเคครับผม ชุดผู้หญิงผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังนะ ผมก็จะไม่เอาดีกว่า ปะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วกันนะครับ จัดต่อเลยทุกคน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เรียบร้อยผมได้มาแล้วนะครับ ก็เหมาตู้ไปเมื่อกี้ผมมีอยู่ประมาณ หกพัน กว่าเพชรใช่ไหม เท่ากับผมใช้ไปประมาณพัน พันกว่าเพชร เกือบ เกือบ สองพัน เพชรนะ ถ้าไม่แน่ใจนะ โอเคครับผม ได้มาแล้วครับ ก็ใครที่อยากเหมาตู้นะ ก็ใช้เกือบ สองพัน กว่าเพชรนะ แต่ต้องคือต้องไม่เอาเลยนะ แต่ถ้าเมื่อกี้ผมเอาชุดผู้หญิงด้วย แล้วก็เอาชุดผู้ชายด้วยเนี่ย น่าจะเกือบเกือบ สามพัน เพชรนะทุกคน ประมาณ สองพันห้าร้อย ประมาณนี้น่าจะถึงนะครับ โอเคครับผม ถัดไปครับ ถัดมาที่นี่ทุกคน Diamond Royal นะครับ สายลับมังกรนะ ได้เข้ามาใหม่นะ เป็นชุดผู้หญิงนะ นี่เลยทุกคน เห็นปะมังกรมี มีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคน เห็นปะ เอ่อ มันทำไมมันซูมไม่ได้ เดี๋ยวขอ อ่า นี่นะ เป็นเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคน ทั้งลายหลังลายหน้านะครับ เป็นที่ตัวมังกรนะครับ จะมีเอฟเฟกต์นะ เห็นปะ โอเคครับผม ก็สวยอยู่นะทุกคน คล้ายๆชุดไอ้นี่เลย ชุดแบบตำรวจอะ ตำรวจผู้หญิงอะ ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมนะ โอเคครับผม เรามีตั๋วอยู่ สิบเอ็ด ใบ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ ของเท้าก็ได้นะ หรือขออันนี้ก็ได้นะ มาครับผม ลูกแรกครับผม ลูกแรกไม่น่าจะได้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับผม ต่อเลยครับ เรียบร้อยครับผม ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ไม่มีเลยทุกคน ไม่ตืดไม่ตืดไม่ตาดอะไรเลยทุกคน โอเคครับผม น่าจะเกลือแน่นอนครับผม เกลือนั่นแหละครับทุกคน สำหรับใครที่อยากได้นะ สำหรับผู้หญิงนะ ที่แบบอยากได้นะ ก็เข้ามาสุ่มได้นะ สำหรับวันนี้นะครับ สายลับมังกรนะครับ ก็ชุดน้ำเงินนะครับ เอ่อ ชุดอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดแดงใช่ไหม ชุดแดงของชุดจีนอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คล้ายๆกันนะทุกคน อันนี้ก็จะมาในชุด เอ่อ น้ำเงินลายมังกรนะครับ ก็ถือว่าเท่ดีนะทุกคนนะ ก็ลองเข้ามาจัดกันได้ครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากได้ก็เข้าไปสุ่มดูครับทุกคน แล้วก็ top up นะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะทุกคนนะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน